สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ แผนใน Telegram ของเรา โอ้โห TP กันไป2รอบนะคะอ่ะไม่ถึง TP นะคะ แต่ว่าเราเก็บกำไรกันไปใช่ไหมคะ รอบแรกเนี่ย 500 จุด ส่วนอีกรอบนึงก็คือ 600 จุดนั่นเองนะคะ นะคะ ก็อย่างที่ฟิล์มบอกแหละทุกคนนะคะ เราเล่นในจังหวะกลับตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาถึงแนวต้าน แล้วมันไม่สามารถที่จะชนะได้เราก็ต้องยอมออกก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เก็บกำไรนะคะ ก็ชนกันทุนกันไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาย้อนกราฟดูก่อนนะคะ ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้นะคะ จากสิ่งที่ผ่านมานะคะ เพื่อพี่จะบอกว่าฟิล์มเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ แล้วทีนี้ค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ที่เรามีประสบการณ์ร่วมกับมันนะคะ เราสามารถเอามันมาเรียนรู้ได้หมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราเทรดไปวันๆวันนี้แพ้ว่ะก็ปล่อยมันนะคะ วันนี้ชนะปล่อยมัน คือไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเทรดชนะ หรือเราจะเทรดแพ้ทุกๆวันของเรา เราจะต้องได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง โอเคไหมคะ เพื่อในวันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกราฟกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงกันดีค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มจะขอเริ่มจากกราฟของเมื่อวานกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะอ่ะมาเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยทุกคนน่าจะจำแผนของเราได้เนาะว่าเรานะคะมีการส่งสัญญาณให้ buy นะคะที่ 1910 โอ้โห ตรงนี้เลยนะคะ 1910 นะคะ เป็นจุดที่เรา buy กันนั่นเองนะคะ เป็นจุดที่เรา buy กันนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวตีกรอบตีโซนก่อนนะคะ โซนที่เรา buy กันเนี่ยนะคะ มันจะมีอยู่2โซนนะคะ โซนหนึ่งคืออันนี้ demand นี้นะคะทุกคน อันนี้เป็น demand นะคะใน time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็ 1910 เนี่ยเป็นแนวรับสุดท้ายใน time frame 4 ชั่วโมงด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ มันมีโซนอะไรอีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีโซนตรงนี้นะคะ นี่โซนนี้นะคะ และอะไรคะ เมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอนะคะ น่าจะจำได้ว่า เฮ้ย ถ้าที่ฟิล์มบอกอะคือถ้ามันหลุด 1910 ไปได้อะนี่เลยนะ เรามาเจอกันที่ demand week นะคะ ซึ่ง demand week เนี่ย ราคาเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ 1897 นะคะ ใครจำได้บ้างนะคะ 1897 นะคะ จนถึงขอบล่างสุดเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 1880 นั่นเองนะคะ ขอบล่างสุดนะคะของ demand ใน time frame week นะคะ อยู่ที่ 1880 ซึ่งฟิล์มบอกทุกคนว่าถ้ามันหลุด 1910 จุดสุดท้ายที่เรา buy เนี่ยได้นะคะ นู่นเลยค่ะ เจอกันอีกทีข้างล่างนะคะ โซนของ time frame week นะคะ 1890 แล้วก็ 1880 นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคาหลุดจริงนะคะ หลุด 1910 นะคะ แล้วก็ลงมาสัมผัสที่ demand ใน time frame week จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูต่อนะคะอ่ะดูของเมื่อวานก่อนนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยเรา buy กันใช่ไหมคะ จุดสุดท้ายใน time frame 4 ชั่วโมงนี่แหละ 1910 แต่ทุกคนอย่าลืมนะ พิมบอกทุกคนแล้วให้เราใช้วิชาของเรานะคะ วิชาเดิมของเราคืออะไร ถ้ามันนะคะ buy มาแต่ไม่ชนะ swing high ก่อนหน้าอย่างเงี้ย คือใน time frame 1 ชั่วโมงอะเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน high low ต่ำลง high low ต่ำลงลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา buy เราควรที่จะรู้แล้วว่าเราจะต้องไปเก็บกำไรตรงไหน เป็นจุดแรกนะคะ อย่างเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงจุดที่เรา buy ปุ๊บ อ่ะ เป็นไงคะ เด้งนะคะ เด้งชุดแรกเนี่ย500 จุดนะคะ ดูใน time frame 1 ชั่วโมงอาจจะไม่ค่อยเห็น อ่ะ เดี๋ยวพามาดูใน time frame ราย 5 นาที นี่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 โอ้โห ก้อนนี้เลย ก้อนนี้เลยที่เราเล่นกันอยู่นะคะ ก้อนนี้เลยค่ะ จังหวะแรกนะคะ ราคาทุบลงมาเปี้ยง ติดออเดอร์นะคะ หลายๆคนตั้งไม้ไว้ที่ 1914 ไม้หนึ่งแล้วก็ 1910 ไม้หนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าจังหวะแรกเนี่ย คือสัมผัสแรกเนี่ยนะคะ ราคาเนี่ยมันทุบลงมาเร็วมาก ซึ่งไอ้ไม้ที่ 1910 นะคะ มัน match ออเดอร์ไม่ทันนะคะ แต่ไอ้ไม้ที่เราตั้งที่ 1914 อ่ะ คือมัน match ออเดอร์ลงมาอยู่ที่ 1910 เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราได้ไม้ที่ราคาดีขึ้นใช่ไหมคะ ได้ไม้ที่ราคาดีขึ้น เกี่ยวติดปุ๊บนะคะ เด้งทันที 500 จุด ซึ่งฟิล์มดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห ลงมาแรงขนาดนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะม้วนลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อทำ price action นะคะ เพราะฉะนั้น 500 จุดแรกปุ๊บทำไงคะทุกคน เก็บกำไร โอเคไหมคะ เก็บกำไร หรือถ้าไม่เก็บอย่างน้อยต้องกันทุน ซึ่งฟิล์มก็แจ้งทุกคนใน Telegram นะคะ แนะนำให้กันทุนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เก็บนะคะ ก็ลงมาชนกันทุนไปในรอบแรกนะคะ ทีนี้ฟิล์มมองเห็นอะไรทำไมถึงให้ทุกคน buy อีกรอบหนึ่งนะคะ สิ่งที่ฟิล์มเห็นนะคะ ฟิล์มเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามที่จะยืนเหนือเห็นไหมคะ ราคาพยายามที่จะยืน 1910 นะคะ แล้วมันก็มีสัญญาณกับตัวบางอย่างนะคะ ก็เลยส่งสัญญาณให้ทุกคนเนี่ย buy อีกรอบหนึ่งได้นะคะ แต่ทีเนี้ยขยับโซนลงมานะคะ อยู่ที่ 1910 ถึง 1905 ใช่ไหมคะ 1910 ถึง 1905 นะคะทำไมถึงยัง buy ที่ 1910 อยู่ อย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนไป 1910 เนี่ยมันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วเป็นแนวรับสุดท้ายใน time frame 4 ชั่วโมง ระยะ SL เราก็ไม่ได้ไกลนะคะ ถ้ามันเด้งแล้วมันมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อวานที่ฟิล์มดูเอาไว้นะคะ ก็คือแนวต้านใน time frame 15 นาทีเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นถึงต้านนี้ นี่แหละ เนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นแนวต้านนี้ไหมคะ เออ นะคะ 1918 เนี่ย ใช่ไหม เป็นจุดที่ฟิล์มให้ทุกคน TP นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นถึงนั่นเองนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยเห็นทรงแล้วว่า โอ้โห แรงซื้อน้อยมากนะคะ แรงซื้อน้อยมากเลยนะคะ พอบวกขึ้นมาได้ 600 จุดทำไงคะ เก็บกำไรค่ะนะคะ เก็บกำไรค่ะ แล้วก็กันทุนนะคะ ถ้าใครไม่ได้เก็บกำไรก็ชนกันทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเวลาที่เราเล่นจังหวะแบบนี้ค่ะกำไรแล้วควรที่จะเก็บนะคะกำไรแล้วควรที่จะเก็บ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าเกิดว่าราคามันไปต่ออู้เป็นพันจุด 2,000 จุด ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดาย อย่างน้อยเราได้กำไร โอเคไหมคะ อย่างน้อยเราได้กำไร อ่ะ หลายๆคนถ้าไม่ได้เก็บกำไรก็จะเป็นยังไงคะ โอ้ลุงนี้เก็บกำไรดีกว่า 2 รอบก็พันจุด 1,100 จุดแล้วเมื่อวาน <laughs> ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารู้งี้ค่ะ ถึงเป้าปุ๊บเก็บ เห็นสัญญาณไม่ดีปุ๊บเก็บ ผ่านนะ อ่ะ โอเค ดีกว่ามันลงมาชนกันทุนนะทุกคนนะ เราได้เรียนรู้จากตรงนี้มาหลายรอบแล้ว แล้วก็ฟิล์มสอนทุกคนบ่อยแล้วนะคะ น่าจะได้เรียนรู้อะไรกันมากขึ้นแล้วนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ พอลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ไม่ดีแล้ว ชนกันทุนแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีแรงซื้อแล้วนะคะ หลุดแน่เลย 1910 แล้วก็หลุดจริงๆนะคะ คือพอราคามันหลุด 1910 เนี่ยค่ะทุกคน โซนเนี้ยนะคะ ถูกทำลาย โซนนี้ถูกทำลาย โซนใน 4 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ที่แนวรับสุดท้ายคือ 1910 ใช่ไหมคะ ถูกทำลายไปเรียบร้อยนะคะ ราคาเนี่ยแทงทะลุโซนนี้ด้วยเห็นไหม ซึ่งตอนที่มันลงมาในโซนเนี้ยทำไมไม่ให้ buy อีกรอบนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะคะ มันยังไม่มีสัญญาณกลับตัว โอเค เอาจริงๆ มันลงมาที่ demand ใน time frame week อะทุกคน เมื่อวานอะฟิล์มเล็งอยู่นะ <laughs> เล็งอยู่เลยเนี่ยขอบโซนที่ให้ทุกคนนะคะ 1890 กับ 1880 นะคะ 2 แนวรับนี้นะคะ เล็งอยู่ว่า เฮ้ย ถ้ามีสัญญาณกลับตัวนะ buy แน่นอน เพราะเป็นจุดที่เรารออยู่นานแล้วนะคะ <laughs> เป็นจุดที่เรารออยู่นานแล้วนะคะ ถ้ามาฉัน buy ชัวร์ โอเค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือราคาเนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวจริงๆ โอเคไหมคะ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวจริงๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้ buy นะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยเด้งกลับมาเร็วมาก demand ใน time frame week นะ อันเนี้ยคือบาลานุภาพของ demand ใน time frame week เห็นไหมคะ หลายๆคนเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ราคามันหลุด 1910 ใช่ไหมคะ หลายๆคนมีคำถามขึ้นมา ถามฟิล์มว่ายังจะ buy อีกเหรอ หลายๆคนถามว่ายังจะ buy อีกเหรอ กราฟมันเทขนาดนี้นะคะ ทุกคนต้องยึดเทคนิคเป็นหลักนะคะ ต่อให้มันเทลงมาแค่ไหน แต่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เราต้องดูตรงนี้ด้วย เทลงมาแรง แต่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เทรนด์เป็นยังไง ตอนนี้ demand อยู่ตรงไหน โอเค ไม่ใช่ว่า เฮ้ย มันเทลงมาแรงๆ แล้วเราจะ sell อย่างเดียว โดยที่เราไม่ดูตาม้าตาเรืออย่างนี้ก็ไม่ได้ โอเคไหมคะ เมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์หน้าเพจนะคะ อาจารย์เต้ยมาวางแผนเทรดให้พวกเรานะคะ แล้วก็เตือนพวกเราแล้วด้วยว่า ห้าม sell ใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างคะ เตือนพวกเราแล้วด้วย ห้าม sell เด็ดขาด เพราะการที่เรา sell เนี่ย มันเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรอะตีลูกบอลอัดกำแพงอะค่ะ มันสามารถที่จะเด้งกลับมาได้อย่างไวเลยนะคะ แล้วสถานการณ์แบบนี้นะคะ มีประสบการณ์มาแล้วหลายรอบนะคะ อาจารย์เต้ยบอกแล้วนะคะ ว่ามีประสบการณ์มาแล้วหลายรอบนะคะ อาบน้ำร้อนมาก่อนเรานะเขาเตือนเรานะคะ บางคนไม่ฟังนะคะ sell โอ้เป็นยังไง ตอนนี้นะคะ กราฟยังขึ้นไม่หยุดเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าราคาเนี่ยมันมาสัมผัสที่แนวรับสำคัญมาสัมผัสที่ demand ที่สำคัญแบบนี้นะเพราะฉะนั้น งด sell ก่อนนะคะ งด sell ก่อน การเทรด sell ยังคงเป็นการสวนเทรนอยู่ โอเคไหมคะ สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ ต่อให้กราฟมันเทลงมาแรงแค่ไหน ให้เราดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เทรนกลับเป็นเทรนขาลงหรือยัง หรือเทรนยังคงเป็นขาขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวฟิล์มพาดูใน time frame week นะคะ แล้วทุกคนจะ get อ่ะดูนี่ เทรนใน time frame week เป็นยังไงคะ เออ นี่นะ ตึ๊บตึ๊บยก high ยก low ตรงนี้มี demand ด้วย มีแนวรับสำคัญด้วยนะคะ ราคาเนี่ยต่อให้มันเทลงมาแค่ไหนเห็นไหมคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชัดไหมคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ โอเค ถ้าเกิดว่ามันหลุด โซนนี้ได้ แสดงว่า เฮ้ย เริ่มเสียทรงทำลาย demand ได้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะย่อมานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะย่อมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นจุดกำเนิดนะคะของ time frame week เนี่ย เป็น low ที่ส่งขึ้นไปทำ new high นะคะ จุดเนี้ย 1790 เพื่อนรัก 1790 เพื่อนรักนะคะ โอเค ถ้ามันหลุดนะ มีโอกาสที่จะลงมาถึงนี่นะคะ แต่ถ้าไม่หลุดทุกคนเห็นไหม ต่อให้มันเทแค่ไหน มันลงมาใน demand ถ้าเรายัง sell อยู่ ยัง sell ไม่เลิกนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนู่นค่ะ โดนบั้งไฟพญานาค <laughs> จุดใส่หน้านะคะ หน้าหงายเลย โอเคไหมคะ ถามว่า sell ได้ไหม sell ได้ แต่เราจะต้องรู้ว่าเรา sell ได้ถึงตรงไหนอะ่ะ ไม่ใช่ sell ไปตลอดกาลนาน ไม่ใช่ โอเคไหมคะ ยิ่งเข้าใกล้ demand ยิ่งต้องระมัดระวังในการเทรด sell โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้ในวันนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาต่อกันนะคะว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงอะมาเริ่มจาก time frame day ก่อนเลยนะคะ ทุกคนลองดูค่ะ โอ้โห วันนี้เทรดยังไงดีนะคะ ยังจะมีคน sell อยู่ไหม ถามก่อน ยังจะมีคน sell อยู่ไหมคะ เดี๋ยวตีเส้นให้ทุกคนเห็นชัดๆดีกว่า จึ๊บ1920 นะคะ ขออีกเส้นหนึ่ง เพื่อนรัก 1910 จึ๊บ เป็นไงคะ time frame day เป็นไงคะ ยืนได้ ต่อให้มันจะทุบลงมา 2,000 3,000 จุด แต่เห็นไหมว่าตอนปิดแท่ง มันยืนได้ค่ะ โอเค มันยืนได้ เพราะฉะนั้นเสี่ยงมากนะคะ ถ้ายังจะ sell อยู่ โอเค เพราะฉะนั้นแผนในวันนี้แน่นอนยังคงเทรดหน้า buy ค่ะ เพราะราคาเนี่ย จังหวะแรกที่ 1910 เนี่ยเอ้ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าใน time frame 1 ชั่วโมงอ่ะมันหลุด โอเค มันหลุดจริงใน time frame 1 ชั่วโมง แต่มันดันตัวเองกลับขึ้นมาปิดยืนเหนือ 1910 ได้ใน time frame day เลยนะ แล้วเอาจริงไม่ได้ยืน 1910 ได้ธรรมดา ทำท่าทำทางเหมือนยืน 1920 ได้ด้วยนะคะ โชว์เหนือไปอีกนะคะน้องทอง เออ แล้วดูแท่ง time frame day ที่ปิดเมื่อวานนะคะ โอ้โห ทิ้งไส้ยาวมาก แสดงว่าจุดนี้แหละ เป็นจุดที่มีแรงซื้อนะคะ มีแรงซื้อดันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรางดก่อนนะคะหน้า sell หรือถ้าใครจะ sell เนี่ยต้องมีเทคนิคที่สามารถจะ sell ได้ แล้วต้องรู้นะว่าทางหนีทีไล่อยู่ตรงไหนต้องออกนะคะ โอเคนะแต่แผนหลักฟิล์มอยากจะให้ทุกคนโฟกัสที่หน้า buy มากกว่านะคะอ่ะมาดูค่ะ ทีนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าโหราคาเนี่ยขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ pattern อะไรที่ยืนยันว่า เฮ้ย มี 2 สวิงยก high ยก low ใน 4 ชั่วโมง โอเค ยังไม่เป็น โอเคไหมคะ ดันตัวมาจาก demand แต่ยังไม่ได้ทำ2สวิงยก high ยก low ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้ชัวร์นะคะ เราอาจจะต้องรอนะคะ ให้ราคามันสร้าง pattern ก่อน โอเค อาจจะย่อมาแถวๆนี้นะคะ แล้วยก low ยก high สร้าง demand ตึ๊ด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 เออ อย่างนี้สวย โอเคไหมคะ buy อีกครั้งอย่างสบายใจ ยก high ยก low ให้หน่อย สร้าง demand ให้ฉันหน่อยนะคะ ย่อ buy ต่อ ภาพนี้นะคะ แต่นะคะ ถ้าราคามันยังไม่ยก high ยก low ถามว่ามีโอกาสไหมที่ราคาจะเป็นแบบนี้มโนก่อนนะคะ มีโอกาสไหมที่ราคาจะขึ้นมาสมมติขึ้นมาติด 1930 ย่อมานี่ มีโอกาสไหม มีค่ะ โอเค แต่โค้ชฟิล์มบอกว่าการ sell นี่เสี่ยงนะ ใช่ การ sell เสี่ยงค่ะ เรารอ buy อย่างเดียว ถ้ามันจะทุบปล่อยมันทุบ เรารออยู่ที่ข้างล่างนี้ค่ะ อ่ะ สมมุตินะ เดี๋ยวฟิล์มจะสมมุติกราฟให้ทุกคนดูก่อนนะคะ สมมุติว่าราคาเนี่ย เดี๋ยววางเส้น 1930 อีกสักเส้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านนะคะ 1930 สมมุตินะคะ ถ้าราคาเนี่ยขึ้นมาติดที่ 1930 แล้วไปต่อไม่ไหวนะคะ ย่อลงมา ย่อลงมาทำ new low เลยนะ สมมุตินะ มีโอกาสที่ราคาจะมาถึงจุดนี้ค่ะ เฮ้ย อะไรมันจะเป๊ะ เป๊ะโชะโปะเชะขนาดนั้น <laughs> เห็นด้วยไหมคะ ถ้าลงมาตรงนี้นะ 1880 เจอกันแน่นอน buy แน่นอน โอเค อันนี้เป็นแผน buy แผนแรกนะคะ ถ้าราคาหมดแรงแล้วร่วงลงมาทำ new low 1880 เจอกันนะคะ โอเค แต่ระหว่างเนี้ยใน time frame 1 ชั่วโมงไหนลองดูซิว่าตอนนี้ราคามันทำอะไรบ้างนะคะ โอ้ใน 1 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ พฤติกรรมเท่าที่ดูนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะสองสวิงตีลงมาเรื่อยๆเลย เป็นเทรนขาลงมาเรื่อยๆนะคะตึ๊บตึ๊บเห็นไหมคะเนี่ยย่อมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เฮ้ยเหมือนมีสวิงเล็กๆตรงนี้เห็นไหมคะ ตอนแรกนี่ติดนะ 1920 ติด แต่ย่อได้นิดเดียวเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าใคร sell นี่ได้แค่เนี้ยนะคะ ประมาณ 300 จุดนะคะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะเทรด sell ย่อลงมาได้แค่นี้ค่ะอ้าวขึ้นต่อ แล้วตอนนี้พฤติกรรมของมันก็คือพยายามที่จะยืนเหนือ 1920 อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าแรงซื้อมีเยอะมากๆนะคะ ราคาเนี่ยอาจจะยก high ยก low ขึ้นต่อเลยก็ได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเสี่ยงเนาะสำหรับแผน sell ส่วนแผน buy นะคะ เมื่อกี้พาดูใน 4 ชั่วโมงแล้ว ใน 4 ชั่วโมงเองก็ยังไม่ได้ยก high ยก low ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น checklist ใน time frame เล็กแบบนี้ หมายถึงถ้าเกิดว่าเราจะ buy ที่ 1920อ่ะ หรือถ้าเราจะ buy ที่ 1910 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง เล่นกลางทางแบบนี้เสี่ยงหมดนะคะ แนะนำให้ลดความเสี่ยง ถ้าเกิดว่ามันมีเทคนิคอะไรที่เราเทรดได้นะคะ โอเค หรือถ้ามันมีจุดไหนที่เฮ้ยเข้าเทคนิคนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะ confirm ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในห้อง Telegram แต่เอาให้ชัวร์ที่สุดคือรอให้เขาสร้าง pattern อย่างที่ฟิล์มบอกเมื่อกี้ค่ะ ดีที่สุดแหละนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ยก high ยก low นะคะ รอให้ราคาทำแบบนี้คือ อะไรคะ ชนะ swing high ก่อนหน้าให้ได้ แล้วเรารอที่ QM โอเคไหมคะ ชนะ swing high ก่อนหน้าให้ได้ รอ buy ที่ QM นะคะ ไม่รู้แหละ QM อาจจะมาอยู่แถวแถวแนวรับ 1910 ก็ได้นะคะ รอจังหวะนี้ค่ะ เพื่อขึ้นต่อ โอเค แผน buy เท่านั้นนะคะ วันนี้แผน sell จะไม่ให้นะคะ ค่อนข้างที่จะเสี่ยง โอเคไหมคะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับแผนวันนี้เดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งแผน buy เท่านั้นนะคะ แผนแรกถ้าราคาลงมาทำ new low อีกครั้งหนึ่ง 1880 เจอกันนะคะ แต่ถ้าราคามันยังไม่ลงมา เราจะรอให้มันสร้าง pattern อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น QM หรือยก high ยก low สร้าง demand ให้เรา เราก็จะรอย่อ buy ต่อ โอเคไหมคะ แค่นี้เองนะคะ แผนวันนี้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งเข้าเทรดนะคะ รอในจุดที่ใช่ จุดเดียวนะคะทำกำไรได้ดีกว่าเราไปเทรดเรี่ยราดกลางทางนะคะ เสียแล้วเสียอีก โอเคไหมคะอ่ะก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สัมมนานะคะ ที่เรายังมีอยู่นะคะ ยังสามารถที่จะเข้าได้อยู่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเทรดทอง 2022 นะคะ ในจังหวะที่กราฟมันแบบไม่ค่อยชัวร์อะไรแบบนี้นะคะ พฤติกรรมทองช่วยเราได้เยอะนะคะ แล้วก็เทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนะคะ ช่วยได้เยอะเหมือนกันเห็นไหมราคามันเด้งตรงไหนอะมันก็เด้งตาม demand supply นั่นแหละนะคะ แค่เรารอให้เป็นรอเข้าเทรดใน demand supply นะคะ buy ที่ demand sell ใน supply ท่องไว้ให้ดีนะคะ ไม่ใช่ไป sell ใน demand นะคะ ไม่ได้ โอเคไหมคะ ต้องเข้าใจคอนเซปต์ในจุดนี้นะคะ ถ้าเข้าใจก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะคะ แล้ว สุดท้ายนะคะในเดือนหน้านะคะ 18 เมษายนนะคะ เรามีสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ 7 วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านสัมมนาที่แล้วมานะคะ สัมมนานี้นะคะ เป้าหมายของสัมมนานี้ฟิล์มบอกเลยว่าทุกคนจะต้องวางแผนเทรดเองเป็น โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากวางแผนเทรดเองได้นะคะ เทรดทำกำไรด้วยตัวเองได้นะคะ ต้องมานะคะ 7 วันปั้นเทรดเดอร์ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าใน YouTube ก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ